ตาเองตาเองตาเอง
สวัสดีครับผม สวัสดี
หวัดดีหวัดดี
ผมจะจัวไร่เทพครับผม
ครับ
มาหาซื้ออะไรนะไม่ไม่ยงอะไรนะ
มายงชิด
ไม่ยงเช็คเช็คเช็ค
เออเออ
ทั้งสระบุรีหาไม่เจอเขาบอกว่าให้มาที่สวนของคุณลุงเลยนะ
เอออำเภอวิหารแดง
อำเภอวิหารแดงอ่าฮะ
ตำบลวิหารแดง
ลุงครับ อ่าที่เนี่ยเขาว่ามะยงชิดเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบเก้าอี้แป๊บ
เออได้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 
ที่เนี่ยเขาว่ามะยงชิดที่เนี่ยเขาว่าอร่อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
อืม
ไม่ทักผมเลยเหรอ
อ้าว
<laughs> คุณลุงทวีนะครับคุณลุงทวี
เออทำทวี อืม
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่มีเล่นลักจริงเลย
จริงเลยไงเขาบอกช่วงนี้นะถ้าอยากกินมะยงชิดอร่อยอร่อยให้มาที่สวนลุงทวี
เออ ใช่
เนื้อที่ทั้งหมดของคุณลุงทวีเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบแปดไร่มีคุณข้าวอย่างเดียว
ทำไมถึงเป็นพันทูลเก้าครับ
เอานครนายกเขาขึ้นชื่อลือชากัน
คือมะยงชิดที่อร่อยที่สุดก็ต้องเป็นทูลเก้า
คุณเก้า
แนะนำทีแรกเชื่อเลยไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
สองเมล็ด
สองมันเล็กเกิน
อืม
เออมันจะได้ผลอะไรวะ
เออ
แล้วพอคุณลุงได้ลองแล้วเป็นไงทำยังไงไหนอธิบายหน่อยครับ
ไอ้พอก็มาฉีดต้นพันธุ์ดูก่อนไอ้
อ่า
ต้นตอเนี่ย
ครับ
อ้าวไอ้หามัน
เอ้าเอ้า
มันดีขึ้นเยอะนี่หว่า
โอ้มันดีขึ้นเยอะไงต่อ
ก็ เออแล้วไอ้ยานี่มันค่อนข้างดีเว้ยอืมแต่นี้ไอ้ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ได้ฉีดหรอกแต่นี้มันมีไอ้ต้นพันธุ์ที่ทำขายอ่ะมันก็ออกดอก
อ่าฮะ อ่า ครับผม อ่า
แล้วก็ฉีดไปด้วยไอ้หานี่มันติดและไอ้ต้นใหญ่ๆนี่มันไม่ติดวะ
เออ
เพราะเราไม่ได้ฉีด
อ่าแล้วทำไงต่อ
ตอนนี้เราก็รู้นะเออตัวนี้ไว้ใช้ได้แล้วเว้ย
ไอ้ไร่เทพเนี่ยนะหลังจากนั้นฉีดต้นเล็กๆต้นกล้าเสร็จปุ๊บเริ่มฉีดต้นใหญ่ๆไหม
ทั้งหมดเลยคราวนี้ฉีดใหญ่เลย
แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงแปลกตาไหม
อ้าวมันก็ได้หลายแสนอยู่ก็ได้หลายแสนอยู่
เฮ้ยได้หลายแสนอยู่เว้ยจริงเหรอลุง
ได้ได้ยิง
พอใช้ดีแล้วเป็นยังไงบ้างอะแต่ว่าบอกต่อ
บอกต่อ
บางบางที่ก็เชื่อบางที่ไม่เชื่อมีไหม
มี
ไม่เชื่อแล้วทำไงอะ
ก็เรื่องมึงสิก็เรื่องมึงสิ
อะไรมึงก็
มันไม่เชื่อก็เรื่องมันก็ปีนี้มันได้ผลดีนะ
ปีที่แล้วก่อนที่จะเจอไร่เทพของเราเป็นยังไง
ไม่ได้ค่อยผลหรอก
เก็บได้เท่าไหร่ประมาณต้นทุน
โอ้ได้สองหมื่นกว่าบาทปีที่แล้ว
สองหมื่นกว่าบาทเองเหรอและปีนี้ตั้งแต่พอใช้ไร่เทพเข้าไป
เออ สามแสนกว่าบาท
สามแสนกว่า ไอ้ป้าแต่ป้ามันจะบ้าไปแล้ว
เอามาเรื่องจริงนะไม่ใช่โม้
เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านเขาจะหาว่าเราโม้นะ
เออ
เอางี้นะท่านผู้ชมครับเมื่อคุณลุงทวีเนี่ยเขาบอกผมว่าผลผลิตนะครับทั้งมะยงชิดแล้วก็มะม่วงหลายๆพันเนี่ยตั้งแต่ใช้ไร่เทพแล้วรู้สึกว่าจะปลูกแล้วได้ดีคุณลุงทวีบอกกับเราว่าตั้งแต่ใช้ไร่เทพของเรานะครับผิวพรรณของเจ้ามะยงชิดเนี่ยจะดีขึ้นมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นแล้วไปชมสวนมะยงชิดกับมะม่วงกันเลยไปมอเตอร์ไซค์ลุงไปตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาคุณลุงไปมอเตอร์ไซค์ มาเร็ว ลุงมาไปเอาไปไหนอ่ะ
เอาเอารองเท้าก่อน
โอ้ต้องใส่รองเท้าด้วย
เฮ้ย
ไปจัดไปลุงมา
เดินเจ็บตีนตายเลยเว้ย
เราจะพาไปชมสวนมะยงชิดกับมะม่วงครับ พร้อมยังลุง
ไป
ไป โอ้โห ไปครับตามมาครับผม ลุงโอ้โหท่านผู้ชมครับลงจากมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
นี่แหละ
ตรงนี้แหละที่คุณลุงบอกว่าลุงทวีบอกว่าตรงนี้คือทั้งมะม่วงทั้งมะยงชิดอยู่ตรงไหนครับที่สามารถกินได้เลยลุง
เดี๋ยวแถวนี้ละ
แถวนี้นะ
เออ
เจอแล้ว เราเจอแล้วไม่ได้เจอมะยงชิดครับเจอสองไร่เทพเต็มไปหมดเลยครับผม ลุงทำไมใช้ไร่เทพทิ้งเวลาอย่างนี้ล่ะ
อามชายแล้วก็ทิ้งดิ
อ๋ออันนี้คือฉีกผสมแล้วทิ้งเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมครับยืนยันว่าทั้งสวนเขาเนี่ยเดินมาเนี่ยเจอแต่ซองไร่เทพทั้งนั้นเลยและตรงไหนที่เราสามารถหยิบกินได้เลย
ทิ้งเลย นี่ไงล่ะเออพอได้
นี่นะ หยิบเด็ดเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม สดๆเลยครับ
นี่นี่มันเก็บไปมั่งแล้วนะ
อืม
มันก็ดูไม่ไม่หนาตา
นี่คือคุณลุงบอกว่า เก็บไปแล้วแล้วโอ้โหอร่อยมากเลยขนาดยังไม่ค่อยสุกดีนะ
อืมกินได้เลย
เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆครับท่านผู้ชมไปไปคุณลุงไป อืม กรอบมากอร่อย เอาละมาถึงแล้ว
ฮ่าฮ่า
กลับมายันบ้านของเราคฤหาสน์ของลุงทวี เอาครับคุณลุงลงเลยครับผมอ่า
โอ้ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
คนแก่ก็เดินเหนื่อยเว้ย
ก็ตอนนี้นะครับก็ ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นบรรยากาศนะครับสวนมะยงชิดนะครับกับสวนมะม่วงที่ปลูกผสมผสมผสานกันไปนะครับของคุณลุงทวีในวัยอายุที่
เจ็ดสิบห้า
วันนี้นะครับพวกเราทีมงานนะครับอาหารเสริมไร่เทพคุณภาพขั้นเทพนะครับแต่วันนี้สำหรับผมสจ๊วตกับคุณลุงทวีต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนกับคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี